นะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
เอามื้อนี้แอดมินเดินทางมา
เดินสิไป
อ่า
ตามสบาย
นำเงิน เอฟ ซี มหาแห่งพามวลมหาแห่งมวลเซิน
ขัน
เจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel นะครับเด้อ ได้นำมาส่งแม่ครู่เพิ่นเนาะครับที่ร่วมสร้างพญานาคเนาะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับ เอฟ ซี ที่ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับเนาะ อ่าครับผมมื้อนี้ก็ได้นำมาส่ง อ่าชุดแรกผ่านไปอันนี้ก็เป็นชุดที่สองนะครับเด้อ สำหรับรายชื่อทางเจี๊ยบหนึ่งหกห้าจะเป็นคนอ่านนะครับผมเนาะเพราะว่า ก็ ยาวนะครับเนาะ ใช้เวลาอยู่นะครับเนาะ เอาก็คืออันนี้ก็คือนำมาถวาย ปู่ นะครับเนาะ
อืมถูกต้องแล้วเด้อลูกเด้อ แจ้งถูกต้องแล้วลูก อืม อืมผลไม้ขาดกล้วยเนาะลูกเนาะ
อืมขาดกล้วย
อืม
ขาดกล้วย
มาใส่ที่หลังเนาะพอเนาะลูกจะไปตลาด
ผลไม้ขาด
อืมบ่เป็น
อยู่
กล้วย
หยังลูกบ่เป็นหยัง
อืม
เราขาดกล้วย
ว่าท่านได้ออกไปตลาดนี่ไง
ก็เลยกินกล้วยกล้วย
อืม
อืม
อืมบ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง
สาธุ
อืมมาลูก
กล้วย ก็จังสีเรื่องกล้วยกล้วย
หาง่ายๆคือปอกกล้วยเนาะพอเนาะ
อืมมาคารวะพอดีแล้วลูกอืมแต่งอย่างสีแล้วลูกเด้อ ทุกวันศีลวันพระพากันแต่งแล้วลูก
สาธุ
อืม อืมถามว่านางนาคน้อยสิมีโชคบ่มีเด้อลูกเด้อมีโชคเด้อลูกมีโชคลูก
อืม โอ้ยขนหัวลุก
แต่บ่ให้ซื้อเด้อลูก บ่ให้ซื้อเด้อลูก บ่ให้ซื้อเด้อลูกสิมีโชคทางอื่นเด้อลูกเด้อ
พูน
มีโชค
อืม
ค่ะ
แต่บ่ให้ซื้อ
แม่นาคได้ยินแบบนี้ก็
ป
นะครับเนาะ
ดีค่ะแม่นาคก็
าด <laughs> สาธุปู
โอ้
มีข่าวมีแววมาอีกแล้ว
อืม อืมนั่งดอกไม้ก็เสียเคราะห์ถามว่าตกบ่ตกลูก
บ่ตกเจ็บปูเฮ็ดจังไดจ้ะ
เสียเคราะห์บ่ตกนะลูก
เฮ็ดจังไดจ้ะ
เสียเคราะห์บ่ตกเด้อลูกเด้ออืมต้องแต่งขันขึ้นมาให้พ่อสวดให้อีกเด้อลูกบ่ได้ลูก
จ้ะ
เสียเคราะห์บ่ตกนะลูก
จ้ะ
อืม อืมแต่งขันขึ้นมาเด้อลูกเดี๋ยวพ่อสวดให้ลูกอืม
จ้ะ จ้ะ
ปูนี่ เอฟ เอฟ ซี
ตั้งหุ่นเนี่ย
ของเฮาเด้อปู
อืม
แตงโม
อืม
เอาคันนี้ก่อน
อืม
คันแตงโม
อืมมาลูกเดี๋ยวพ่อหา อืม อืมได้โชคหน่อยคือเก่าล่ะลูก
บ่ได้หลายจังเที่ย
ได้แต่บ่ได้หลายเด้อลูกเด้อ
เฮ็ดจังได๋สิได้หลายนะโมเนาะปู่เอ้ย
อื ม สะสมบุญเด้อลูกเด้อสะสมบุญลูกเดี๋ยวก็ได้ลูกเดี๋ยวพอซอยเด้อลูกเด้อ อืมเดี๋ยวก็ได้ลูก
ลูกมัน
อืม
อันเอาข้าวไปให้ยวนนาลูกมันเป็นได้รับป่ะจ๊ะ
บ่แม่แม่แต่เพิ่นมาก่อนจังเป็นได้เจอ
อืมได้รับบ่แม่นบ่ลูกอืม บ่ได้รับนี่ลูก
อ๋อ
อืมบ่ได้รับเด้อลูกเด้อ
แล้วกันไปขอเลข
อืม
ว่าพาเพิ่นตามเลย
อืม เพิ่นบ่ได้รับนี่ลูก อืม นะลูก
อ่ะพ่อ
อืม
สาธุ
อืม
อืมเทิงเฮ็ดเทิงจมมันบ่ลูก
จุ่มจังได๋บ่
เอาดู
จุ่มขอบ่พ่อ
อืม
พ่อได้ยินอยู่ติขึ้นมากวดนี่วังหนึ่งหั่น
ได้ยินบ่ลูกได้ยินมาเด้อลูกเด้อ
ขึ้นมากวดไอ้ขึ้นมากวดแล้วว่าพ่อเอ้ยบ่ทันได้น้ำบ้านน้ำเมียเพิ่นดอกพ่อว่าจังไดก็จังซั่นล่ะ
อืมเดี๋ยวพ่อให้เด้อลูกเด้อ
เออพ่อว่าจังไดก็จังซั่น
เดี๋ยวพ่อให้ลูกบ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังลูกอืมอ่าแต่งถูกต้องแล้วล่ะลูกแต่งถูกต้องแล้วเด้อลูกเด้อ
สาธุ จ้า
อืม
สาธุ ขึ้นมามื้อเช้าเนี่ยล่ะมากวดมาปัดออก
เนี่ย
อย่างนี้
อันนี้ เอฟซี
อืม
เนาะปูเนาะมหาเฮงผ้ามวลมหาเฮงม่วนซื่นเจียงหนึ่งหกหาชาแนลค่ะ
อื ม อืมดีลูกดีลูก อืม หนักเด้ล่ะลูกอืม
หักหลายบุปู
อืม อืม กระเป๋าหนักไหมลูก
กระเป๋า
ว่า
<laughs>
กระเป๋าตุงเลยบ่ปู่เอาตุง
เป๋าตุงเต็มเต็มตุงตุง
บุญหลายสายยาวเด้อลูกเด้อ
สาธ
อื มได้ซอุยเป็นสะพานบุญลูก บุญหลายสายยาวลูก อืม
ว่าแต่ปู่ตาตลกปู่ชีวขาวเขาก็ตลกเป็นคือกันนะ
ได้มากินมาทานเนาะลูกเนาะ อืมได้มากินมาทานนำลูกดีลูกดีดีลูก อืมเดี๋ยวพ่อสิประทานพรให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อลูกเด้อ
อ่า
อื
สาธุสาธุสาธุครับผม
ม ได้ได้ลูกได้เด้อลูกเด้อ อืม น้ำมะพร้าวมาลูก
ปูซอยคือเก่าเด้อมาถึงมันปูเอ้ยเด็กตัวซ่า
อืม ได้ลูกแต่บ่ได้หลายเด้อลูกเด้ออืม ถามว่าคนสิมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานบ่แม่นบ่มีลูก
จ้า
มีคนมีโชคหลายเด้อลูกเด้อ
จ้าสาธุสาธุปู
อืมจะได้ช่วยสร้างทางพุทธศาสนาแม่ลูก อืมได้ลูกได้ อืมหลังนิมนต์ปู่ตาเด้อลูก ตา
โอ้ย กำลังกินข้าวแช่ ลูกหลานหาพระข้าวไข่พ่อกิน
อืม
วันนี้วันพระเขาว่า
โอ้ครับผม
งดสุราวันนั้น
<laughs>
ว่าจังฉันนี่
สมพรวางสันติ
อืม
พ่อได้กินแล้วได้อีนั่งสองพ่อก็หาให้พ่อกินแล้ว
พอ พูนน่ะ
อืม
พ่อได้กินแล้ว
พูน
เออ
แซ่บครับ
ได้กินแล้ว
งดสุรา
เออ เขาเราว่าจังฉันเนาะวันพระเนาะ
อืม
ห้ามดื่มสุราเขาว่าว้ายพ่อกับว่าดื่มแล้วพ่อย่าน งดมือเดียวนะนะเออว่า
อืม
เออเงินมือเดียวตะละ
เป็นหยัง มือต่อไปกับว่ามีปัญหา
อืม
ไม่มีปัญหาว่าจังนี้ เออ เออ อีนางนกเจี๊ยบเออนางปัจจัยมาถวายพ่อ
อืมเสียง
เออให้ไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หมานนะลูกเด้อให้คำคำคุ้นคุ้นลูกได้เป็นสะพานบุญนะลูกเด้อเออมาดีคักถึงแน่ พอจมมาจมมาขืนเนี่ยเอาหนักหลาย
โอ้
เอาหนักคัก
โอ
เอาธรรมดาดิ
้ โอ้
เงินต่างว่าสิบห้าบาท
จักบาท
มาใครจะจมคืนได้จังไงพ่อดึง
อืม
นะครับ
จังไงโอ้หนักหลายหนักหลายมันหนักคัก
อืม
หนักไอ้หลีดิ
นะพี่ดี
ป้าสิบห้าบาทโจมจนว่าบ่ขึ้น
ปาทิเท่าปาทิเท่าปาทิเท่า
จมจมบ่ขึ้นแม่นบ่ปู่
จมบ่ขึ้นเลยติปู
โจมบ่ขึ้น
เบิ่งไปเบิ่งมา
แสดงว่าอยู่ล่าง
เขาปะเถอะ เขามาท่านั่งที่ผ่าบาท
สา
จ้า
ป้า
ธุ
เออได้หลายยุได้หลายยุ
อื ม
ได้หลายยุทางแล้วที่ดอกพญานาคเต็ดเสียนหนึ่งองค์เอาก้อน
สาธุ
เออ
หมู
ก่อนหมู่ได้บ่
เอาก้อนหมูเออ
เออเอาก่อนหมู
นั่นแหละ เต็ดเสียนหนึ่งองค์ก้อนหมู
เจ็ดเสียนหนึ่งองค์กรหมู
อยู่ด้านท้ายมือเฮ็ดด้านท้ายก่อน
จ้า
เห็นด้านซ้ายก่อน
เอาว่ะพญานาคอนันตนาคราช
อนันต
อนันตนาคราชสาธุผู้
องค์ปูไงนะลูกเด้อปูไงไม่เข้า ไม่เข้าไม่หนอดไงไง
อนันตนาคราช
อ๋อว่ามันธรรมดาบ้าลูกเด้อ องค์ไงดิ
จ้า
องค์บอกไงองค์ปูไงไง เอาไว้ด้านท้ายเด้อ
จ้า
เอาไว้ด้านท้ายก่อนเอา เอาแต่งานตาสวยงาม แล้วอยู่จังไดกันแล้ว
จ้า
ลูกศิษย์ลูกหาพ่อหลายกันดอกว่าแล้วจังได ลูกหลานพ่อหลายกันดอกก็ได้เต็มบ้านเต็มเมี่ยง เยอะกวางเยอะไก่เยอะไก่เยอะไก่ไม่วะ เอ้า นางทะเลาะใช้เล่นกันไว้ เอ้าคักแม่คักแม่กันยังวะ เอ้าผู้ทำคนมาวันฉินยัดตัวคนเด้อวะ
<laughs>
วันฉินยัดพระวันฉินฉินยัดมือยัดตัวคนเด้อขนาดนี้
เออ
คิดได้ใจนะ
<laughs> อืม
มีผู้คิดได้ใจก็มี
เออ
เออ
พระเขาจักที่ผู้ทำคนเกียรติ
เออ
เว้าหยอกอีพ่อซื่อๆดอก
เออคิดได้ใจคิดได้ใจวันฉินแล้วพอมือยัดตัวคนเด้อวะ
พ่อ
เอออย่าตัวนะเตี้ย
พ่อเว้าหยอกซื่อๆดอก
เออพอว่าได้ตัวไผ่ดอกเออพอว่าได้ตัวไผ่ดอก
เอ อ คันลูกเว้าบ่ถือ
เขาทานมาชิบหาบาทพ่อเอาบอกกันทันตัวเจพ่อว่าจังไงทัน
พ่อคันลูกเว้าบ่ถือก็อย่าอย่าอย่านี่เด้อ
เออ
ลูกลูกอยากหยอกอีพ่อสะดงโดนๆมาเทื่อนึงคันบ่ไปเอิ้นก็บ่มา
เออคักหลังนั่งนกกันแว่งเว้าผู้เดียวเจ้าผู้เดียวร้องเพลงไปนั่งมาตั้งเดียว
อยู่ผู้เดียวเนาะ อยู่ผู้เดียว
ร้องเพลงไปนั่งมาที่พ่อขอรักเต้นใช่อยู่ดิ
นั่นเห็นบ่
อืม
เออ เฮ็ดไปนั่งร้องเพลงไปนั่งเออมากวดทาร่าให้พ่อดีดิ
เออ โอ้ยอ่อนซ้อน เออ <laughs> บวชศาลา
กวดทาร่าให้พ่อดีดิ
จ้ะ
อืม
เออเฮ็ดดีอยู่ดอกไข่อยู่ดอกอืม
อืม
ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะเอ้า เออฟังเพิ่นแล้วก็ได้กินแล้วน้ำบักข้าวก็ได้
โอ้
ว่าได้กินได้
ถวายขัน
นางน้อยมีโศกสิพอ
เออจังทันตัวจังทันตัว
พอนางน้อยซื้อได้อยุติงวดนี้
เออ
บ่ได้
บ่ได้ก็ยังว่าว่าให้ซื้อก็ยังว่าเออนั่นตัวนั่นตัว
เออบ่ได้เอาบ่ได้ เออเอาเอาเอาบ่ได้
พอมันแต่งขันนี่มันให้พอลงได้พอว่าลงไง น้ำบักข้าวว่าท่านกินจังไหนกับว่าลงเออลงว่าได้
มาแล้วจ้ะปู
ลงว่าได้เออจังสิไข่ได้ไหว เออแต่น้ำบักข้าวเดี๋ยวพ่ออยู่
พาไว้ให้แล้ว
ว่าคักว่าแน่นะ
ลองลองเพลง
จ้ะ
นี่เป็นแช่ง
เป็น
เออว่ามันธรรมดาดิลูกหลานพ่อเอามาให้ พ่อกินว่าเป็นสวนก็ยังว่า
คุณนะ
จำได้ไปซื้อมา
ถ้าเอาพ่อกินว่าเป็นสวน
คุณน่ะตัดมาให้กองเก่งเว่งอยู่
หมดแล้วก็ไปเอาไม้ปู
อืม
แล้วมันเลยท่องสิบห้าบาทเด้อปู่งวดนี้
ได้แท้
โอ้โห
ได้แท้
เออ
เออจังนั้นก็ได้ให้จังนั้นก็ได้
ได้ครับ ได้แดงจึงคืนแล้วนะพอเนาะ
เออให้ได้แท้
เออได้แท้
บาดที่เธอบักล่อเล็กสีแดงๆมางามแท้
รอขักเนาะเนาะโอ้
โอ้
ยรอรอบอกละเอียด
เอ อ
มางามแท้
เลย เนาะพอเนาะโอ
พ่อไปเบิ่งเลยดิ้
ยอดซ้อน
ไปเบิ่งเอาที่ปู่
มางามแท้ยังวะ
งามแท้ติ
นกแกนแว่นก็จะได้หอยไว้ทั้งหลังน้ำดีพอ
ว่าถึงมีผู้ต้องคนเอามาใหายรู้ก็ยัง
โอ
อืม
วะยับปากยั
โอ้
้
บปาก
ยอย่าปากอย่าปากอย่าปากเออ
ยับปากถึงมีคนเอามาใหายคออยู่ยับปาก
เออเออ
อืม
อีนางว่าอีนางด่าว่าที่ได้จังได้เงินมาไหม
อืม
ว่า พอมีนะ
พอบ่อื่นเนาะ
เอออีนางด่าว่ามีพอมีนะ
อืม
ว่าถืออึดเงินพอเอา
อืมพอเปิดแล้วแม่แม่นบ่
เอาว่าอึดว่าอยาก
พอเปิดตู้เซฟแล้วเนี่ยเนาะพอเนาะ
ขึ้นห้องใต้ก็ได้แล้วไหม
นั่นของเต้
อืม
เออ
ที่พอเราขึ้นว่าราชการพุ่นเด้งวดนี้
สิขึ้นยากหนังไหมวะ สิขึ้นยากไอ้หนังไหมวะ
แมน
เอ้า ยังได้ได้ได้ไหวไปได้มาเข้มคนนี้พอไปมาธรรมดา
พุ่นแล้วรอก็รอพุ่นน่ะเบิ่งเนี่ยเปียง
รอคักแน่ติ
เออ
โอ้ยปากเหลี่ยมงามขนาดเลย
ย่างเข้าไปว่ามันธรรมดาได้ทำงานงามเขาอย่างนี้พอ
อืมสง่าคือหยังนี่พุ่นน่ะ
แต่กี้ได้จอบเข้าไป
พุ่นน่ะหมวกของเต้
แต่กี้จอบเดี๋ยวนี้บ่จอบเด้อปู
อย่างนี้ว่าได้จอบดอกคนน่ะมาเข้มคน
ขึ้นไปว่าราชการเลยมันบ่พอ
มันธรรมดาได้มาเข้มคนนี้พอ
อืม
อืม
เขาว่ามาเข้ม เออเขาไปง่ายหรือแบบเดิมใครก็เขาแต่กี้เขาไปง่าย
จ้า จ้า
มันหลายดิ พอพุ่มหลายดิ
ครับ
เออ ปูยังหันปูนี่ก็ดีว่านั่นละปูนี่ก็ดีว่านั่นละ เอออยู่ที่ห้องสักท่าเด้อลูกเด้อ ถึงเวลาคนให้ทางมันก็ได้
สาธุ
จ้า
เออคนอยากให้ทางก็ได้ลูก
อีกหนึ่งค่ะ
ดีแล้วล่ะ อธิษฐานจิตทั้งพ่อถัดกว่า
จ้า
ปูที่ปากขาปูตา ปูหมุนคุ้มปูคุ้ม อธิษฐานนะลูกเด้อเรียนค่อยถามพญานาค
สาธุ
หายมันแล้วเออบูรณะทั้งวัดทั้งว่าน้ำ
จ้า
ให้ได้บูรณะศาสนา
กินน้ำทานน้ำถัดกว่า เออ
เด้อพอให้ได้บูรณะศาสนาให้ได้กินได้ทานน้ำที่พอแน
เออ่ ตอนนั้นละ อีนั่งนกแต่แม่ที่ได้ว่าสิบห้าบาทไปนอนรับฝันไหม ไปนอนรับเอาตัวมันมันว่าแม่นดอกตัวนั้นว่าแม่นดอกว่าทันดาดิ
บ่แม่นแม่นบ่พ่อ
จ้า
นอนคิดเนี่ยว่าแม่นดอกว่าแม่นดอกหาตัวหลายว่าทัน
อือๆๆๆ
ไปเอาความฝันแต่ของไปอาบามันเอ้า
อืม
ได้ตู้ว่าเขาดอกได้ตู้ว่าเขาดอก หลายตัวกับเราจักหลายอยู่ไถ เพราะให้ตัวเดียวหลายจังถึงเอ้า
แต่อยากหัวเนาะ
เอ้าเราไปทักทีว่า
อืม
อีนั่งนกจากแม่เราแล้วก็ว่าเจอเอ้า
อืมเราลืมเนาะ
เราแล้วว่าเจอ
อืม
อีนั่งชมพอดเราแล้วจำดิจำเยอะ
อืม
คักก็ดิเพิ่นน่ะว่ามันธรรมดาดิ
จ้า
พอเงินหน่อยก็เลยบ่อยากได้สิหลายๆจักหน่อยพอได้มากินมาทาน
คักหลายคักหลายคักหลายว่าทันนี่คักหลายว่าทันนี่ว่า
อืม
จ้า
เออคักกะคักทันตัว เออ
ปูแตงโมที่มีโซ่ขโมบ่ปู
ว่าจริงนะ อันได้ลูกฮะ
แตงโมที่มีโซ่ขโมบ่
อีนั่งแตงโมได้อยู่ใครว่าได้หลายคนยังว่า ได้แตงโมได้หลายเออ ทำชื่อๆได้เออมีเงินมาเนาะค่าบักแตงโม ไม่มาเนาะชื่อเราแค่หาวันว่าออกคือได้ขึ้นว่าเนาะผ่านหานี่ทิศนี่ ชื่อชื่อหลายกับว่าได้
แม่นอยู่ปู
เอ้าแต่ว่ามีเงินไปซื้อบักแตงโม เอ้า
อืมเงินเอาเงินไป
นั่นล่ะ ได้ได้หน่อย
เงินไปทำทุนเนาะปู่เนาะ
เอ้า ไอ้นั่งหนักไม่กาอดเอาสักวัน เอ้าเดี๋ยวพอสิแก้ให้ได้เดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วลูกเด้อ
จ้าสาธุ
อันนี้ว่าท่าน หลุดพ้นไปลูกเด้อ
จ้า
ถามว่าเขามารับเอาบ่เขาก็มารับอยู่แต่บ่ได้หมด
อยู่บ้านแม่หอม
ต้องได้ช่วยอีกคือเก่าน่ะล่ะ
ว่างจ้าจ้า
อืม เพราะว่าช่วยแต่ว่าได้เอาหัวมานี่ เอาหัวมาอย่าเอาหางมาแล้ว หางเขาเอิ้นว่าอีหยัง เอาหัวมาพ่อสิเป่าให้ทางด้านใช้กว่า เออทางด้านไหนเล่า
โอ้ส่งลายนิ้วมือแต่บ่รู้ว่าเพิ่นเปิดบ่ครูบ่เพิ่นก็ส่ง
เอาหายเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แห้งหายแคล้วคลาด หายพ้นอันตรายหายปลอดภัยแล้วลูกเราเอาเอา
สาธุสาธุ
พอให้ลูกเมียมื้อใด
อืมอืม
เอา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 ดีแล้วลูกดีแล้วลูกเราเอาเอาเอา
มีแต่ปู
อีนั่งนอกจากบ้านอยากแม่บ้าน
บ่แล้วบ่ฮอด
ก็แล้วแต่พ่อแหล้วพ่อว่าให้เมียก็เมียบ่
อยากแม่มือนี่ว่าอยากแม่กับเมียพอว่าว่าดิ
แต่ว่าป้ามันจำเป็นก็จะลงให้
อยากเมียก็ลูกเมียเนาะพ่อเนาะ
เอ้า เมียก็ได้มาคือเก่า จักถึงเมียเห็นหนังเนาะ
บ่เมียก็ได้อยู่นำพ่อนี่ก็ได้แต่ว่าอั่น
เมียก็ได้มาคือเก่าจักถึงเมียเห็นหนังคือเท่าพาคือเก่าเนี่ย
คิดฮอดคือเก่านั่นล่ะพ่อ
เอ้า บ่เมียก็ได้ตัว
บ่เมียก็ได้แม่นบ่พ่อ
เพื่อนี่ไปหยังเขาว่าอึดกินนี่
บ่อึดดอกเงินพ่อบ่อึด
เขาว่าอึดกิน
พ่อรู้ว่าสิไปเอาโชคแหม
เอาเอาได้นี่ก็ได้เอาโชค
โทรโทรเอาเนาะพ่อเนาะ
ก็จะไปเอายุไก่จ้ะ
โทรโทรเอาเนาะพ่อเนาะ
เอ้าจังทันตัวฮัลโหล
โทรเอา
วางสิ
อืม
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อืม
เอาว่ะ หนึ่งห้าไม่ไหวผัดตัว
ว้า
เอา
อืม
เอาว่าจังทันผัดตัวว่าว่าเป็นว่ะเอ้าถามเขาแต่เท่านั้นมึง
อืม
อืม
ว่าสิยากฮัลโหลก็บอก
อืม
เอ้า
โทรไป
ว่าได้ยากสิ อีนั่งหลาพอเคยว่าเนาะพอกับว่าน้ำเขา
สาธุ อีพ่อว่าบ่ให้เมียก็บ่เมีย
เอาได้ยินแต่ว่าฮัลโหล
อีพ่อว่าให้เมียก็สิเมียไปเอาโชคแต่จังสิมาใหม่
เขาว่าเขาหูทิพย์เขาก็ได้ยินฮัลโหลละหูทิพย์เลย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
วางแล้วว่าติ
นั่นแหละเขาเขาเอิ้นคนหูทิพย์
อ๋อ ไปหูสิมันบ่พอ
เอาหูทิพย์ เขาหูทิพย์ว่าเรายังอยู่ในนี้หันเมืองนอก
พอ
เขาเอิ้นหูทิพย์ว่า
พออันอยู่ในกระ
เออ
อันอยู่ในกระเป๋าสี่ใบแม่นบ่พอ
พออ่านว่าท่านแม่นแบบไหน
บ่บ่แม่นเลยติ
เอาเอาไว้เอาไว้เอาไว้อย่าปากอย่าปากอย่าปากเอออย่าปากเอาไว้เอาไว้เอาไว้
เอาแม่น เอา เอาบ่ปากก็ได้เอออืมบ่ปากดอกพอ
เอาเจ้าท่านละลูกเอาเจ้าท่าน
สาธุ
อ้าวมิโชคมิหลาบมิโชคมิหวานทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อโดยใจใช้พัฒนานะลูกเนาะ
สาธุ สาธุพ่อเอ้ยให้ได้สร้างได้แปลงเด้อขอเพิ่งใบบุญบารมีเด้อพ่อ
มาความกินความสั่งนะลูกเด้อ เอาเอามิโชคมิหลาบมิโชคมิหวานลูกเอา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 
ให้ได้สร้างได้แปลง
ยกไก่ยกไก่ลูกทิศลูกหาพอ
อืม อืม
ให้มิโชคมิหลาบทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ
สิบพรรษา บัดนี้สาธุพ่อเอ้ย
เอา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 
อีหยังก็ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โปโลได้แบบ